สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีจากช่องป้ายาสตอรี่นะคะ วันนี้ป้ายาจะมาย้อมไหมสีเขียวค่ะ ผ้าย้อมวันนี้จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียว เขียวอ่อน เป็นสีเขียวอ่อน ที่ย้อมไหมมัดหมี่หนึ่งผืนเนาะ ย้อมทอได้หนึ่งผืน วันนี้ใช้สีเขียวหัวเป็ด ตราสิงโตตีกลองค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดเนาะ ย้อมทอหนึ่งผืน ใช้สีสองซองเนาะสองซองเป็นสีเขียว เขียวหัวเป็ด วันนี้ป้ายาจะผสมกับสีเหลือง สีเหลืองเบอร์4สีเขียวเบอร์1นะคะ สีเขียวเบอร์1เบอร์1ตราสิงโตเป็นสีเขียวหัวเป็ด เบอร์1ส่วนสีเหลืองเหลืองอ่อนเบอร์4สิงโตตริก สิงโตตีกลองเหมือนกัน เป็นสีเหลืองอ่อนแต่ว่าถ้าเราไม่อยากย้อมสีเหลืองไม่อยากผสมสีเหลืองก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะอ่อนไปหน่อย แต่ถ้าชอบอ่อน ชอบเขียวอ่อน ก็ไม่ต้องใช้เหลืองก็ได้ค่ะ แบบถ้าเราใช้เขียวหัวเป็ดอย่างเดียวมันจะเขียว มันจะเป็นเขียวสดนะเขียวสด ทีนี้ป้ายามีออเดอร์ที่มันค่อนข้างจะไม่ค่อยสดก็บอกว่าให้ไม่ต้องสดมากนะก็บอกว่าไม่ต้องสดมาก ก็เลยใช้สีเขียวหัวเป็ดผสมกับสีเหลือง สีเหลืองไม่ใช้เยอะอะใช้แค่นิดหน่อย ประมาณ1 ใน 4ส่วนนะ นิดเดียวใช้นิดเดียว เพื่อให้เขียวมันเข้มขึ้นนิดนึง เข้มขึ้นนิดเดียว เราใส่สีแล้วทีนี้เราก็ใช้น้ำร้อน วันนี้ใส่น้ำทีหลัง จะเป็นน้ำร้อนค่ะเอามา เทลงเลยละลายสี ก็ เป็นเขียวนี้เขียวหัวเป็ด ถ้าเราใช้ อย่างเดียว สีจะ สดแต่ถ้าเราชอบสีสดไม่ต้องใช้เหลืองก็ได้ ใช้เขียวอย่างเดียว อะไรเนี่ย แต่ถ้าเราผสมเหลืองสีเขียวมันจะ ก็คือพูดง่ายคือแก่ขึ้นมานิดนึงนิดเดียว แต่ถ้าเราใส่เยอะมันก็แก่มันจะเป็นสีเขียวแก่ วันนี้ย้อมกับ ทำไม้มัดหมี่ ทอได้หนึ่งผืน ไหมจะไม่เยอะ ไหมหัวนี้จะทอได้ หนึ่งผืน ก็เลยใช้สีแค่ สีเขียวแค่สองซอง กับสีเหลืองนิดหน่อย สีเหลืองอ่อน1 ใน 4ของ1 ใน 4ส่วนนะ ของหนึ่งซอง ก็ประมาณนี้ย้อม ถ้าเราใช้ สองผืนถ้าเราใช้ไหมสองผืน เราก็เพิ่มสีได้ค่ะเพิ่มสีจาก สองซองก็บวกเป็นสี่ซอง ใช้สีสองเท่า ถ้าเราจะย้อม สองผืน ส่วนหัวนี้ปยามัดผืนเดียว ใช้ผืนเดียว ก็เลยใช้แค่สองซอง ถ้าเราใช้ สี่ซองถ้าเราอยากให้เข้มมานิดนึงก็ ใช้ สองเท่าแล้วก็ใช้ สีเหลืองประมาณครึ่งซอง น้ำยาล้างจานลืมใส่ ใช้สีเหลืองครึ่งซอง กับเขียวสองซอง อ๋อไม่ใช่ถ้าสองผืนเนาะถ้าสองผืน ถ้าสองผืนก็ใช้สี่ซอง ใช้สีเขียวสี่ซอง กับสีเหลืองครึ่งซองหรือถ้าเราจะให้เข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้สีเหลืองสักหนึ่งซองก็ได้ แต่บางคนก็ชอบสีเขียวสดนะ แล้วก็ไม่ผสม ใช้สีเขียวอย่างเดียวเลย เพียวๆเลย แล้วก็จะได้สีเขียวสด เขียวเหนียวซับสดใสเลย แล้วเราเอามาทอกับเส้นยืนสีดำ สีเขียวสดมันก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็นเส้นยืนสีดำ ป้ายาก็ใช้เส้นยืนสีดำ แต่ว่าออเดอร์เขาบอกว่าให้เข้มนิดนึง ไม่สดมาก ไม่ต้องสดมาก ก็เลยเติมเหลือง ผสมเหลือง แล้วก็เอามาทอกับเส้นยืนสีดำค่ะออเดอร์นี้ผืนเดียว 12 เมตร ที่ใช้4 เมตร ก็เพราะว่าเขาสั่ง4 เมตร เขาต้องการ4 เมตรติดกันทอทีเดียว4 เมตรเลย ก็เลยต้องมัด2ผืนติดกัน สงกรานต์อย่างคึกคักเลย <laughs> เสียงอาจจะแทรกฟังอาจจะมีเสียงแทรกนะ วันนี้วันสงกรานต์ ป้ายาติดออเดอร์เล่นสงกรานต์ไม่ได้ ค่ะก็ประมาณนี้ พอเราตำได้ทั่วถึงแล้ว กะว่ามันเข้าดีแล้ว เราก็แช่น้ำร้อนเหมือนเดิม เราก็ค่อยเอาน้ำร้อนแช่ เติมน้ำร้อนกัน พอเราย้อมได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำร้อน ก็คลุกๆตำให้มันเข้าก่อนนะ อันนี้จะเป็นน้ำร้อนที่เราแช่พร้อมกับน้ำยา น้ำสี พร้อมกับสีเนาะน้ำสี แล้วก็ไว้กับน้ำสีสัก 4-5 นาทีก่อนก็ได้ แล้วค่อยเทสีออก พอเทสีออกแล้วก็เอาน้ำเปล่า เอาน้ำร้อนเปล่าๆมาเทอีกรอบหนึ่งโอแช่อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ เราแช่ได้สัก ประมาณสัก 4-5 นาทีเนาะ แล้วก็เอา ออกจากน้ำสี สีที่เราย้อมแล้ว แล้วก็ เอาออกจากน้ำสีเททิ้งเลยก็ได้ ป้ายาใส่ในถังใหม่ ถังเปล่านะคะไม่มีอะไร แล้วก็เอาน้ำร้อนเท แล้วก็เอาน้ำร้อนเทแช่ไว้สัก 5 นาทีนะ แช่ไว้สัก5 นาทีแล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่า เปิดก๊อกล้างเลย ล้างจนน้ำใส จนน้ำที่เราล้างอ่ะมันใส มันไม่มีสีแต่มันก็อาจจะมีบ้างแหละเล็กน้อย เนาะเพราะว่าเราจะล้างให้มันใสสะอาดเหมือนน้ำธรรมดาเลยเป็นไปไม่ได้ เราก็ล้างหลายๆรอบ5-6 รอบ5-6 รอบ ดูน้ำที่เราล้างมันเจือจางไปแล้วมันอาจจะมีสีบ้างเล็กน้อยเนาะ เราก็ใช้ได้เลย ค่ะก็ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ป้ายาเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ